หลายคนเลิกเป็นช่างสักคิ้วเพราะสิ่งนี้ มีช่างคนไหนไม่ชอบการวัดหรือวาดคิ้วไหมคะ วาดเท่าไหร่ก็ไม่เท่ากันสักที จนสุดท้ายท้อและไม่อยากทำอีกเลย สาเหตุอย่างแรกเลยคือเราไม่ฝึกฝนมากพอค่ะ อาจารย์แนะนำเลยนะคะ ใครจะเป็นช่างสักคิ้ว ไม่ใช่ฝึกวาดแค่กระดาษ ไม่ได้ฝึกวาดแค่หัวหุ่นนะคะ คุณต้องฝึกคนจริง ๆ ด้วยค่ะ ในการวาดคนจริงเป็นทักษะที่สำคัญมากๆ บางคนนะคะ วาดไปแค่ 10 คน เจอลูกค้า 10 คนก็ท้อ ตัวอย่างอาจารย์นะคะ อาจารย์ผ่านการฝึกฝนหัวหุ่นและคนจริงมากกว่าหลายพันคน พอเราทำไปเยอะมากพอมันจะมีจุดหนึ่งที่เราคลิกค่ะ จุดที่ทำให้เราไปถึงจุดที่คลิกนะคะนั่นก็คือชั่วโมงบินค่ะ 2 ก็คือคุณอาจจะไม่รู้เทคนิคทางลัดในการวาดคิ้วค่ะ อาจจะเรียนแค่พื้นฐานมายังไม่ได้ up เป็นเทคนิคเลเวลขั้นสูง เหล่านี้นะคะอาจจะเกิดจากการที่คุณเองยังฝึกไม่มากพอ เลยทำให้ยังไม่ถึงเทคนิคขั้นสูง แล้วเราก็ท้อกลางคันค่ะ และเรื่องสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือจิตไม่แข็งพอ ต้องบอกตรงๆว่านะคะ ในการเป็นช่างสักคิ้วเนี่ยจิตคุณต้องแข็งพอไม่ว่าจะเป็นการปะทะในคอมเมนต์ของลูกค้า หรือปัญหาคิ้วนะคะต่างๆ ที่เราจะต้องเจอ งานทุกงานนะคะ มีธรรมชาติของงานด้วยกันทั้งสิ้น อาจารย์ยกตัวอย่างเช่นคุณหมอนะคะ ถ้าคุณจะเป็นคุณหมอคุณกลัวเลือด คุณก็จะไม่ผ่านจุดนี้เช่นกัน เพราะหมอทุกคนต้องเจอเลือดค่ะ ในขณะที่ช่างสักคิ้วนะคะ สิ่งที่ต้องเจอคือลูกค้าหน้าสองข้างไม่เท่ากันค่ะ100 คนหน้าสองข้างไม่มีทางเท่ากันนะคะ ดังนั้นถ้าคุณรับไม่ได้กับธรรมชาติเรื่องนี้ก็ไปต่อไม่ได้ค่ะ ใครที่เป็น perfectionist นะคะ ทุกอย่างต้องเท่ากันเป๊ะเหมือนไม้บรรทัดที่ตรงนิ้วนะคะ คุณลองปรับนิดนึงค่ะ เป็นไม้บรรทัดซิลิโคนก็ได้ค่ะ ให้มีความอ่อนความนุ่มใส่ความเป็นศิลปะลงไปเพิ่มเติมนะมันต้องมีไม่เท่ากันบ้างค่ะ มันต้องมีแตกต่างกันบ้าง ถ้าคุณปรับตรงนี้ได้นะคะ คุณทำงานแล้วคุณจะมีความสุข แล้วก็ผ่านมันไปได้ค่ะ นี่คือ 3 สาเหตุนะคะ ที่ทำให้ช่างท้อใครที่เข้าวงการนี้มาแล้ว แล้วติดตรงนี้อยู่อาจารย์อยากให้ทบทวนนะคะ แล้วก็ลองพิจารณาตัวเองปรับดูค่ะ อาจารย์เป็นกำลังใจให้นะคะ กดบันทึกคลิปนี้ไว้ฟังซ้ำเป็นกำลังใจและสู้ต่อกันนะคะ